ค่ะ
สวัสดีจ้าสามสาววิชาโครงงาน
ค่ะ
อ่ะ อ่ะเริ่มเลยจ้าทิว
ครูคะเคยทดลองขึ้นรูปเป็นแผ่นมา3รอบแล้วค่ะ ทำแบบ3สูตรแล้วก็ อาทิตย์ที่แล้วที่ไปใช้เครื่องอบหนูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ผลนะคะ รู้สึกว่าตากแดดมันยังโอเคกว่าเพราะว่าใช้เครื่องอบมันเหมือนแบบ คือมันไม่แห้งสักทีอะค่ะมันแบบชื้นอยู่ตลอดเลยค่ะ ครูก้าวก็เลยบอกว่าให้ใช้แดดจะดีกว่าถ้าใช้เครื่องอบให้ใช้ตอนที่มันฝนตกอะค่ะ ก็เลยแบบถ้าปกติก็ใช้แดดดีกว่า
แล้วตากกี่แดด
ตากแดดเหรอคะ
ใช่ใช่คือน้องจะใช้เครื่องอบหรือน้องจะใช้แดดก็ได้แต่สิ่งที่ น้องจะต้องมีเหมือนกันก็คือการจดค่า เช่น ถ้าน้องใช้แดดใช่ไหมคะน้องก็ต้องบอกว่าระยะเวลากี่ชั่วโมงในการตากแดด
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นลองตาก3 ชั่วโมงก็พอดีแล้วค่ะ
แล้วในระหว่าง3 ชั่วโมงมีเทอร์โมมิเตอร์อยู่ในภาชนะเราด้วยไหม
ไม่มีค่ะ
นั่นแหละสิ่งที่ต้องมีเพิ่ม หนึ่งเนาะระยะเวลา สอง บอกค่าอุณหภูมิในวันนั้น มันจะเป็นสูตรของเราที่เราจะเอามาเขียนในอาจจะเขียนในบทที่3บทที่4หรือแม้แต่เอาเขียนแนบตรง
ค่ะ
แหล่งอ้างอิงหรือว่าภาคผนวก เนาะ
ค่ะ
ดังนั้นอันนี้เดี๋ยวจะขึ้นรูปใหม่อีกครั้งไหมหรือจะมีการตากแดดอีกรอบไหม
เดี๋ยวจะทำอีกค่ะ
อ๋อ
จะต้องทำอีกอยู่ค่ะ
งั้นถ้าทำอีกสิ่งที่อย่าลืมนะคะก็คือสูตร ของค่าพลังงานที่ได้รับใน3 ชั่วโมง
ค่ะ
แดดแต่ละวันมันพลังงานความร้อนมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ละช่วงเวลาก็ไม่เท่ากันดังนั้นสิ่งที่น้องต้องบันทึกก็คือน้องตากในช่วงเวลาใด เช่น บ่ายโมงตรง ถึง 4 โมงเย็น ค่าความร้อนของพลังงานแสงอาทิตย์ จะสูงกว่าในช่วง9 โมงเช้าถึงเที่ยง
ค่ะ
น้องรู้ก่อนมาไหมน้องรู้มาก่อนไหม น้องต้องรู้จีน้องเรียนพลังงานทดแทนมาแล้วอ่ะ
ค่ะรู้ค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้วัด โดยใช้เทอร์โมมิเตอร์ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละดังนั้นน้องเลือกช่วงเวลาไหน ตอนที่น้องทำครั้งแรกอ่ะ
11 โมงถึง ถึงประมาณบ่ายสองครึ่งอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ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 ลองขยับมาเป็นช่วงกลางวันช่วงเลยเที่ยงไปเลย อืม
ตอนบ่ายโมงเป็นต้นไปเลยเหรอคะ
ใช่ใช่แล้วให้มันไปแตะที่บ่ายสามให้ได้บ่ายสามบ่ายสี่ให้ได้ อืม
ค่ะ
เนาะ เราก็ทำแบบนั้นอะซ้ำๆ อืม ทำแบบนั้นซ้ำๆลองดูว่าถ้า3 ชั่วโมงแล้วมันจะดีต่างกันไหม เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวได้มาโรงเรียนอีกครั้งไหมอ่ะเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปด้วย
อืม เดี๋ยววันพุธหนูมีไปโรงเรียนค่ะวันพุธ
เออเดี๋ยววันพุธแวบมาเอาเนอะเดี๋ยว เย็นไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้เช้าครูจอยเข้าโรงเรียนเดี๋ยวครูจอยจะเอาเทอร์โมมิเตอร์ไว้ที่โต๊ะครูจอยให้นะ
ค่ะ
น้องคิดว่าจะใช้กี่อัน
อืม ครูคะถ้าใช้มันจะต้องใช้ยังไงอะคะเอาไปเสียบไว้ตรงไหนอะคะ
แล้วน้องตากสภาพไหน ตากในถาด
ตากใน ค่ะตากในกรอบแม่พิมพ์เป็นวงกลมอะค่ะ
ตากในกรอบแม่พิมพ์เป็นวงกลม กรอบแม่พิมพ์ก้นตื้นหรือก้นลึก
ก้นลึกค่ะ
ก้นลึกงั้นก็เอาเทอร์โมมิเตอร์ใส่เข้าไปได้เหมือนเราเอาเทอร์โมมิเตอร์ใส่เข้าไปในบีเกอร์ได้ไหม หรือว่าก้นไม่ลึกขนาดนั้น
ได้ ครูคะเดี๋ยวหนูแชร์ให้ดูได้ไหมคะ
ได้ได้ได้แชร์ให้ดูได้จ้ะ
ครูคะเป็นแบบนี้ค่ะ
ไม่ลึกมาก แต่ก็ใส่ได้อยู่ใส่เทอร์โมมิเตอร์แบบเอียงเอียงนอนนอน
ค่ะ
เจ้า ก็คือเทอร์โมมิเตอร์ไม่ได้วัด แผ่นดูดซับนะแต่วัดอุณหภูมิภายนอกอะที่เป็นสิ่งแวดล้อมอะอืม
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้วัดระบบวัดสิ่งแวดล้อม ก็เอียงเอียงนอนนอนไว้ค่ะ แล้วเวลาน้องทำเนี่ยน้องทำทีเดียวสองแม่พิมพ์สามแม่พิมพ์เลยเปล่าล่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นก็มันเป็นสภาพแวดล้อมเดียวกันนะเนาะถ้ามันเป็นสภาพแวดล้อมเดียวกันก็
ค่ะ เอาอันเดียวได้ไหมคะ
เอาอันเดียวก็ได้ลูกมันเป็นสภาพแวดล้อมเดียวกันเจ้าอืม
ค่ะ ค่ะวัดตั้งแต่เริ่มตากจนถึงตากเสร็จเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ วัดตั้งแต่เริ่มตากจนถึงตากเสร็จแต่เวลาเก็บค่าอาจจะเก็บ ชั่วโมงละครั้งก็ได้
ค่ะ
อืมเช่น ตอน เริ่มตากคือบ่ายโมงใช่ไหม ตอนบ่ายโมงก็ วัดค่าครั้งหนึ่ง บ่ายสองก็วัดค่าครั้งหนึ่งบ่ายสามก็วัดค่าครั้งหนึ่ง เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนจะเก็บก็วัดค่าอีกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วก็เราก็จะได้ค่าอุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงเวลาที่เรา ตั้งวาง
ค่ะ
เราจะสามารถเอาค่าอุณหภูมินี้แปลงออกมาเป็นค่าพลังงานความร้อนได้ไหมฝากไปคิดหน่อย
ค่าพลังงานความร้อนใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะค่าพลังงานความร้อนค่ะ
โอเคค่ะ
คือถ้าเราทำในตู้อบใช่ไหม เราก็จะใช้หลักการเดียวกันก็คือเราใส่ความร้อนไปเท่าไหร่อย่างเงี้ย ครูจอยนึกไม่ออกเหมือนกันไม่ได้อยู่ใกล้ตู้อบนานแล้วมันมีกิโลแคลอะไรอย่างนี้มีไหม ตรง
อืม
ปุ่มที่น้องใช้เครื่องอบ ปุ่มของมันอะไม่มีคุณนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันมีปุ่มอะไรบ้าง
ค่ะ ครูคะหนูก็นึกไม่ออกเหมือนกันค่ะมันมีแต่แบบองศาแล้วก็ตัววัด
อืม
ความร้อนแบบเลือกระดับความร้อนนะคะ
นั่นแหละนั่นแหละ
แบบไฟร้อนบนล่างอะไรแบบนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นเดี๋ยว เย็นนี้หรือไม่พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวครูจะลองเข้าไปดูอีกทีแต่ที่อยากจะฝากก็คือน้องต้อง แปลงค่า แสงอาทิตย์ ที่ส่องกระทบแผ่นดูดซับเนี่ยให้ออกมาเป็น แคลอรี่ให้ได้ ให้ออกมาเป็นหน่วยของพลังงานให้ได้ เป็นจูลเป็นแคล จะทำยังไง โอเคไหม
ค่ะ
ฝากไปดูสูตรสิ ไปหาสูตรในการคำนวณสิแล้วเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราขาดอะไรไป เรามีค่าอุณหภูมิแล้วเราเปลี่ยนกลายเป็นพลังงาน จูลเลยได้ไหมเอ๊ะหรือว่าเรา ขาด ข้อมูลอะไรไปที่เราจะต้องใช้ เนาะ
ค่ะ
ฝากหาในคาบนี้เลยนะคะเพื่อที่ว่าเย็นนี้หรือพรุ่งนี้เช้าเนี่ย
ค่ะ
ครูเข้าโรงเรียนครูจะได้ดูว่าเอ๊ะ มันต้องหาค่าอันนี้เพิ่มควรจะต้องเอาอุปกรณ์อันนี้มาวางให้ทิวหยิบกลับบ้านเงี้ยเออ ในครูจอยขอดูความคืบหน้านิดนึง ไล่ตั้งแต่อันแรกๆที่น้อง อันนี้คือใน iPad น้องเหรอ
อันนี้คือ ใช่ค่ะ
จ้ะจ้ะเอาเลยเอาเลย
อันนี้คือครั้งแรกที่เริ่มทำค่ะ ก็คือใช้ผักตบชวา500กรัมแล้วก็โซดาไฟอีก50กรัมค่ะ อันนี้หนูก็แช่ผักตบชวาในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์1คืนค่ะ ความเข้มข้น5%แล้วก็เอาไปต้มในสารละลายอีก40นาทีค่ะ แล้วก็ตากแห้งอีก4ชั่วโมง ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะแต่หนูรู้สึกว่าอันนี้มันยุ่ยเกินไปค่ะเพราะว่าใช้โซดาไฟในปริมาณมากค่ะมันก็เลยแบบ ไม่ได้เยื่ออะไรเลยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ขึ้นรูปไม่ได้อะค่ะเพราะว่า
อืม
มันยุ่ยเกิน
อืม
ค่ะ อันที่สองก็เลยลองแบบไม่ใช้ โซดาไฟเลยอะค่ะ แค่ต้มผักตบเฉยๆแล้วก็เอาไปตากแห้งค่ะ ก็จะได้รูปประมาณนี้ค่ะแล้วก็ขึ้นรูปเป็นแผ่นได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ไปวันอาทิตย์ที่แล้วหนูลองลดความเข้มข้นลงค่ะเป็น20กรัมเป็นความเข้มข้น2%แล้วก็รู้สึกว่ามันก็โอเคค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ยุ่ยเกิน มันพอขึ้นรูปได้ค่ะมันขึ้นรูปได้เลยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าจะใช้สูตรแบบนี้ค่ะ
อ๋อจะใช้สูตรที่สาม
ค่ะ
เหตุผลค่ะ
เพราะว่า อันนี้คือสูตรที่สองมันไม่ได้ใช้โซดาไฟยุ่ยมันแบบ มันใช้เวลาต้มนานค่ะแล้วก็
อ๋อ
มันไม่ได้กากใยเลยอะค่ะ
อืม
มันต้องมาปั่นถึงจะได้เป็นกากใยผุยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าเสียเวลาไปปั่นอีก
ก็เลย
อืม
ใช่ค่ะก็เลยใช้โซดาไฟแต่ว่าลดความเข้มข้นจาก50เป็น20กรัมค่ะ
ซึ่งข้อดีอืม
รู้สึกว่า ค่ะมันพอดีมันก็ได้ เส้นใยออกมาค่ะแล้วก็เอาไปขึ้นรูป
อืมซึ่งสูตรนี้หนูค้นพบเองหรือว่ามันอยู่ในไอเอกสารอ้างอิง
หนูลองเองค่ะ
อืมโอเคโอเคจ้ะ เพื่อนๆก็รู้ด้วยใช่ไหมอันนี้
ค่ะ
อืมอืมโอเค งั้นสูตรนี้ตอนนี้ชอบที่สุดว่างั้น
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแล้วจะทำอะไรต่อ ตอนนี้ที่วางแผนจะยังไงต่อแล้วจะทำวันไหนยังไงจ๊ะ
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะว่าจะทำวันไหนแต่ว่า
อ๋อ
จะต้องทำขึ้นรูปแผ่นแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ เพื่อเอาไปทดลองกับกล้วยเลยอะค่ะ อีกรอบหนึ่ง
ทดลองกับกล้วยอีกรอบหนึ่ง แล้วที่ให้ครูจอยดิวมหาลัยไว้ อันนี้คาดว่าจะเป็นประมาณเดือนไหนจ๊ะ
น่าจะประมาณกลางเดือนมีนาเลยค่ะ
อ๋อกลางเดือนมีนาจ้ะ
ค่ะ เป็นช่วงปิดเทอมพอดีอะค่ะ
จ้ะ ได้ได้ได้ครูจอย standby อยู่ละ
ค่ะ
<laughs> ครูโครงงานไม่มีวันหยุดหรอกเนี่ย
โอเคค่ะ
ลุยๆกันไปจ้ะ แต่ปกตินะวันที่นักเรียนหยุดครูก็ไม่ใช่ได้หยุดกัน <laughs> ครูก็ทำงานกันนั่นแหละ
ค่ะ
ทำงานทั้งปีนั่นแหละจ้ะ
ครูคะ
จ้าลูก
ขอ ที่วัดอุณหภูมิอะค่ะเทอร์โมมิเตอร์เป็นสองได้ไหมคะ
ได้สิลูก
เผื่อว่า <clears throat> บางที จะลองเป็นอีกเวลาเผื่อมันทับกันไงค่ะอยากรู้เวลาที่แบบ
อ๋อ
อะไรมันจะดีที่สุดอยากลองเปรียบเทียบก่อน
ได้เลย ได้เลยเทอร์โมมิเตอร์ที่ครูจะยืมให้เป็นเทอร์โมมิเตอร์น้ำแอลกอฮอล์สีแดงข้างในนะ โอเคไหมที่เป็นแท่งยาวๆนะสองอันเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะได้ได้ อ่ะ คิดอะไรออกได้อีกก็ทักมา ที่เราจะเอาแผ่นเอ้ยเดี๋ยวก่อน เราจะ ได้แผ่นมาเสร็จแล้วเราจะไปเข้าเอาแผ่นที่เราได้นี่เอาไปเข้า เครื่องวัดความหนาแน่นเนื้อถูกต้องไหมคะ
เอาแผ่นไปทดสอบกับกล้วยค่ะแล้วก็เอากล้วยไปวัดความหนาแน่นเนื้อค่ะ
เนาะ อ๋อแผ่นไปทดสอบกับกล้วยเสร็จแล้วเอากล้วยเนี่ย
ก่อนค่ะใช่
ไปมหาลัยเอากล้วยไปมหาลัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม งั้นก็ต้องคำนวณวันดีๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้นัดวันเขาทำการทดลอง ไม่อย่างนั้นสมมุติเนาะ มันมีความ error เกิดขึ้นเช่น เรา ทำไป จนครบ15วันละอีเนาะตามที่เราคิดว่าปรากฏว่า เราไม่ได้แจ้งครูไว้ก่อนครูไม่ได้นัดหมายเขาไว้ก่อนปรากฏว่าพอครบวันที่15ปุ๊บ ทางมหาลัยบอกว่าโอ้วันนี้มีงานใหญ่ติดงานไม่ว่างไม่ว่างให้ใช้ อย่า มันอาจจะมี error แบบนั้นเราก็อาจจะต้องรอไปอีกเงี้ยกล้วยแทนที่วันที่15จะได้ไปทำก็กลายเป็นวันที่16 17 18 19 20 21 22ป้าดกว่าจะไม่ได้ไปทำก็วัน22แล้วอย่างเงี้ย ก็คือมันจะมีความ error ดังนั้นเราควรจะวางแผน ว่า เราจะต้องการแผ่นดูดซับอีกกี่แผ่นวันไหน เนี่ยครูจะอยากให้ลูกได้ใช้ซูมตรงเนี้ยคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดห้องให้คุยกันเลยหรือว่าน้องจะคุยกันเองหรือยังไงดีลูก น้องสะดวกแบบไหนลูก
เดี๋ยวคุยกันเองก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวคุยกันเอง ถ้าอย่างนั้นจดบันทึกเอาไว้นะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือหาสูตรคำนวณพลังงานนะคะ
ค่ะ
ข้อที่สองแจ้งครูจอยมาในกลุ่มไลน์นะ เกี่ยวกับสูตรคำนวณพลังงานนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ที่จะขอเพิ่มนะคะ
ค่ะ
ข้อที่สามก็คือ เราตั้งใจจะให้ได้จำนวนกี่แผ่นวันไหนเนาะลูกเนาะกี่แผ่นได้แผ่นดูดซับเอทิลีนเนี่ยกี่แผ่นจำนวนสูงสุดกี่แผ่นวันไหนกำหนดวันด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วข้อที่สี่ก็คือ
ค่ะ
เราจะห่อกล้วยเอาไว้เนี่ยหรือดูดซับเอทิลีนจากกล้วยเนี่ยเป็นระยะเวลากี่วันเนาะสี่คำตอบเนี้ยครูจอยขอภายในวันศุกร์นี้ได้ไหมคะเนาะไม่เกินวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะทยอยตอบมาในไลน์กลุ่มเรานะคะเนาะเราจะได้ช่วยเติมเต็มกันโอเคงั้นเด็กๆมีอะไรถามครูจอยอยู่ไหมอะตอนนี้ครูจอยก็ไม่มีอะไรละเข้ามาบรีฟเฉยๆมีไหม
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มี
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีเอิญมาเนอะตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
อยู่ในหัวครูนี่เทอร์โมมิเตอร์2อันโอเคน้องปิ่นกับน้องสบายอ่ะมีเพิ่มเติมคำถามอะไรมีไหมลูก
ค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
สบายไม่มีน้องปิ่นมีไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายแล้วก็เด็กๆคุยกันนะคะ
ค่ะ
จ้ะโอเคสวัสดีค่ะจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก